โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ใน map Grow a Garden อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่ผมอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับผมเขาก็ได้แก้ไขบั๊กอะไรมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการรวบรวมสัตว์เลี้ยงให้มันอยู่ตรงกลางนะครับการ reroll pet mutation นะครับก็จะเป็นการหา mutation จากตู้ตรงนี้นั่นเองนะครับโดนแก้ออกไปทั้งหมดแล้วนะครับในส่วนของเซิร์ฟ หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับแต่ถ้าหากเราเนี่ยนะครับผมอยากจะทำให้สัตว์เลี้ยงมันมาอยู่ตรงกลางนะครับยังสามารถทำได้อยู่หรือเปล่านะครับก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับผมแต่เราต้องทำในเซิร์ฟเวอร์ที่ต่ำกว่าเซิร์ฟ หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับในส่วนของวิธีการหาเซิร์ฟเวอร์เวอร์ชันที่มันต่ำกว่าเวอร์ชันหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับท่านผู้ชมสามารถหาได้จากเซิร์ฟรวมนั่นเองนะครับผมก็คือกดเข้าไปแบบสุ่มๆได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนหานะครับผมเซิร์ฟเวอร์ที่มันต่ำกว่าเวอร์ชันหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับก็เป็นเวอร์ชันหนึ่งหกแปดเก้า นั่นเองนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมสุ่มๆเข้าเซิร์ฟเวอร์ไปนั่นเองนะครับผมก็จะเจอเป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เลยนะครับหนึ่งหกแปดเก้า นั่นเองนะครับถ้าหากท่านผู้ชมเจอเป็นเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งหกแปดเก้า ตัวนี้เนี่ยนะครับเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถรวบรวมสัตว์เลี้ยงให้มันมาอยู่ตรงกลางได้นะครับถ้าหากท่านผู้ชมเจอเวอร์ชันตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถรันสคริปต์ได้เลยนะครับซึ่งสคริปต์ที่ผมใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นสคริปต์ของค่ายเน้นฮับนั่นเองนะครับผมวิธีการทำให้สัตว์เลี้ยงมันมาอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมไปที่เมนู Misc นะครับแล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับผม Middle Pet นะครับก็ในส่วนของช่องตรงนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมเลือกสัตว์เลี้ยงที่ท่านผู้ชมต้องการที่จะให้มันมาอยู่ตรงกลางนะครับก็เลือกไปได้เลยนะครับผมหลังจากที่ท่านผู้ชมเลือกสัตว์เลี้ยงเสร็จแล้วนะครับก็กดไปที่ Auto Middle Pet ได้เลยนะครับเพียงแค่นี้เนี่ยนะครับผมสัตว์เลี้ยงของเรานะครับมันก็จะค่อยๆเดินมาอยู่ตรงกลางให้เราแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงความสามารถของสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับผมก็จะเดินตามปกตินั่นเองนะทุกคนนี่นะครับผมตรง cooldown นะครับก็จะลดตามปกตินั่นเองนะครับเพียงแค่นี้นะผมก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับในส่วนของการทำให้สัตว์เลี้ยงมันมาอยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับผมแต่ข้อเสียของการทำสัตว์เลี้ยงไม่มาอยู่ตรงกลางในเซิร์ฟเวอร์รวมเนี่ยนะครับผมอาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นจุดสนใจได้ง่ายนั่นเองนะครับเพราะว่ามันมากระจุกอยู่ตรงกลางตรงนี้เนี่ยนะครับผมคนในเซิร์ฟเวอร์ก็อาจจะมามุงดูได้นั่นเองนะครับผมก็อาจจะทำให้เราเนี่ยนะผมมีโอกาสเสี่ยงที่จะโดน report จากคนในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับทุกคนก็แนะนำนะผมให้ท่านผู้ชมหาเซิร์ฟเวอร์ที่มันมีคนน้อยๆนะครับผมหรือไม่มีคนเลยก็ดีนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าในส่วนของเวอร์ชันหนึ่งหกแปดเก้า เนี่ยนะครับยังสามารถรวบรวมสัตว์เลี้ยงให้มันอยู่ตรงกลางได้ตามปกตินั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาแจ้งข่าวสั้นๆประมาณนี้นะทุกคนลองไปใช้งานกันดูแล้วครับผมแล้วก็ในตอนนี้ก็ยังสามารถหาได้อยู่นะในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งหกแปดเก้า นั่นเองนะครับผมรีบไปหานะผมก่อนที่มันจะโดนปิดนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอตัวลาไปก่อนนะฝากทุกผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ